สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนนะครับในวันนี้นำพาท่านมาทำความเข้าใจในการ เตรียมตัวที่จะเข้ารับการสอบคัดเลือกในสายงานบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วันนี้เรามาเจาะลึกในตำแหน่งนักบริหารงานสวัสดิการในสายงานบริหารขององค์การบริหารส่วนตำบล หัวหน้าฝ่าย ผู้อำนวยการกองในระดับต้นในระดับกลางในระดับสูง ใน นักบริหารงานสวัสดิการ สังคมหรือว่านักบริหารงานสวัสดิการ ในสังกัดของอบต.เนี่ยวันนี้เรา มาดูในรายละเอียดนะครับว่าคุณสมบัติของคนที่จะสมัครสอบได้เนี่ยเป็นอย่างไร นะครับ เรามาดูในคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครสอบ เริ่มต้นจาก หัวหน้าฝ่าย นะครับ ผู้ที่จะสอบ เรียกว่าสอบคัดเลือก ในประเภทอำนวยการท้องถิ่นในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายหรือว่านักบริหารงานสวัสดิการสังคมในระดับต้น คุณวุฒิการศึกษาอันนี้ผมเชื่อว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่า หลายท่านอยู่ใน ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน และท่านก็มีคุณสมบัติที่จะ สอบต่อมาต่อไปต่อในเรื่องของหัวหน้าฝ่าย และ เมื่อท่านครองตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายครบ2ปีเนี่ย ท่านก็จะมีสิทธิ์ไปต่อในตำแหน่งผู้อำนวยการกองสวัสดิการในระดับต้นซึ่งในเรื่องของคุณวุฒิการศึกษาเชื่อว่าไม่น่าจะติดขัดอะไรเพราะว่าตั้งแต่กระบวนการขั้นตอนที่ท่านเข้ามาดำรงตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน หรือเจ้าที่พัฒนาชุมชนหรือ เจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนเนี่ยผมเชื่อว่าท่านมี คุณวุฒิการศึกษาเนี่ยตรงตามตำแหน่งอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยู่ที่ประสบการณ์ในการทำงานของท่านว่าท่าน ทำงานในเรื่องของสวัสดิการเนี่ยมากี่ปีอย่างไรนะครับ อย่างในหัวหน้าฝ่ายเนี่ย จะต้องปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับงานสวัสดิการสังคมมาแล้วอย่างน้อย1ปี นะครับหรือว่าคนที่ครองตำแหน่งวิชาการ ในระดับชำนาญการเนี่ยจะต้อง มี ระยะเวลาในการครองตำแหน่งมาแล้วไม่น้อยกว่า4ปีคือเป็นนักพัฒนาชุมชนชำนาญการเนี่ย4ปีก็มีสิทธิ์สอบมาเป็นหัวหน้าฝ่ายสวัสดิการได้ นะครับหรือคนที่อยู่ในระดับอาวุโส เป็น ประเภททั่วไปในระดับอาวุโสมาแล้วไม่น้อยกว่า4ปีก็มีสิทธิ์ที่จะสอบเป็นหัวหน้าฝ่ายสวัสดิการได้ หรือ ชำนาญงานและมี ครองตำแหน่งชำนาญงานมาแล้วไม่น้อยกว่า10ปีก็มีสิทธิ์ที่จะมาสอบเป็นหัวหน้าฝ่ายได้ นะครับ ซึ่งในคุณสมบัติตรงนี้ เป็น ประเด็นที่ หลายท่าน สามารถที่จะเช็คสอบสิทธิ์ของตนเองได้ว่ามีคุณสมบัติมีสิทธิ์ที่จะมาดำรงตำแหน่งในส่วนของหัวหน้าฝ่ายสวัสดิการหรือไม่อย่างไร โอกาสก้าวหน้าครับหลังจากครองตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายสวัสดิการมาครบ2ปีซึ่งหลายท่านก็จะมีอายุราชการที่ ดำรงตำแหน่งครบ2ปีในวันที่1กรกฎาคม 2565 ที่กำลังจะมาถึงนี้ คุณสมบัติของท่านเมื่อครบ2ปีเนี่ย ท่านมีสิทธิ์ที่จะไปสอบเพื่อที่จะดำรงตำแหน่ง ใน ประเภทอำนวยการท้องถิ่น ในตำแหน่งผู้อำนวยการกอง นักบริหารงานสวัสดิการสังคมในระดับต้น คุณวุฒิการศึกษา อันนี้เชื่อว่าไม่ติดขัดอะไร เพราะท่านผ่านกระบวนการขั้นตอนในการ สอบมาแล้วหลายรอบ ขอให้ท่านมีวุฒิการศึกษาในระดับปริญญาตรี ทุกสาขา หรือในระดับปริญญาโท ในระดับปริญญาเอก หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบเท่าได้ในระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอก ในสาขา หรือทางสังคมศาสตร์ทางสังคมสงเคราะห์ สังคมวิทยาจิตวิทยา การพัฒนาชุมชนการบริหารการปกครอง ก็ถือว่ามีคุณสมบัติ เรื่องของวุฒิการศึกษาตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ของผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมในระดับต้น คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนะครับจะต้องปฏิบัติงานด้านสวัสดิการสังคมหรืองานอื่นที่เกี่ยวข้องมาแล้วไม่น้อยกว่า1ปี ในวันที่1กรกฎาคมเนี่ยมี หลายท่านนะครับที่ครบ2ปีอันนี้เกณฑ์ที่ผ่านครับ สำหรับผู้ที่สอบคัดเลือกหรือคัดเลือกและได้รับการแต่งตั้งให้ลงตำแหน่งประเภทระบบแท่งหลังวันที่1มกราคม2559จะต้องครองตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย2ปีครับ หรือผู้ที่สอบคัดเลือกหรือคัดเลือกและได้รับการแต่งตั้งให้ ดำรงตำแหน่งในระบบจำแนกตำแหน่งหรือระบบ C และถูกจัดเข้าสู่ระบบแท่ง ต้องดำรงตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง แบบนี้นะครับเป็นหัวหน้าฝ่ายระดับ7 หรือหัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานสวัสดิการสังคมในระดับต้นเนี่ยโดยจะต้องมีระยะเวลารวมกันแล้วไม่น้อยกว่า2ปี อันนี้เกณฑ์ตรงนี้ ก็คิดว่า ไม่น่าจะติดขัดอะไรแล้วเพราะว่าหลังจากวันที่1มกราคม 2559ท่านก็เข้าสู่ระบบแท่งนะครับแล้วก็ ใน กติกาตรงนี้นะครับก็ หลายท่านที่ผ่านกระบวนการขั้นตอนในการสรรหา เมื่อปี 2563 แล้วก็กำลังจะครบ2ปีในปี 2565 ใน เดือนกรกฎาคมนี้ ในระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง อีกอันนึงนะครับ บอกว่าดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าหัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานสวัสดิการสังคม ระดับ 6 และหัวหน้าฝ่ายนักบริหารงานสวัสดิการสังคมโดยต้องมีระยะเวลารวมกันไม่น้อยกว่า4ปีกำหนด4ปีให้ลดเหลือ3ปี สำหรับคนที่มีวุฒิ คุณวุฒิคุณสมบัติเรื่องของวุฒิการศึกษาในระดับปริญญาโทปริญญาเอก โดยเอา หลักเกณฑ์ตามประกาศของกอบต.ในเรื่องของหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการนำวุฒิปริญญาโทมาเทียบเป็นประสบการณ์ ในการบริหารเพื่อลดระยะเวลาในการครองตำแหน่ง ปีพ.ศ. 2550 ฉบับวันที่ 30 เมษายน 2550 โดยอนุโลม สำหรับผู้ที่ลงตำแหน่งประเภทอำนวยการท้องถิ่นในฐานะหัวหน้าสำนักผู้อำนวยการกองในระดับต้นในปัจจุบัน ต้องดำรงตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งดังต่อไปนี้อันนี้คือกรณีที่ต้องการเปลี่ยนสายงาน หนึ่งก็คือผู้ที่ สอบคัดเลือกหรือคัดเลือกและรับการแต่งตั้งในระบบประเภททั่วไปในระบบแท่งหลังวันที่ 1 มกราคม 2559 ต้องดำรงตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งหนึ่งก็คือลงตำแหน่งหรือเคยลงตำแหน่งหัวหน้าสำนักหรือผู้อำนวยการกอง ในระดับต้น หรือสำหรับผู้ที่สอบคัดเลือกหรือคัดเลือกและรับการแต่งตั้งในระบบจำแนกตำแหน่งระบบ C และถูกจัดเข้าสู่ระบบประเภทตำแหน่งระบบแท่ง ต้องดำรงตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งดังต่อไปนี้ ดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งหัวหน้าสำนักนักบริหารงานทั่วไประดับ 7 และหัวหน้าสำนักนักบริหารงานทั่วไประดับต้นหรือ ดำรงตำแหน่ง หรือเคยดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าหัวหน้าสำนักนักบริหารงานทั่วไปในระดับ 6 ของหัวหน้าสำนัก นักบริหารงานทั่วไประดับต้น โดยต้องมีระยะเวลารวมกันไม่น้อยกว่า 4 ปีกำหนด 4 ปีลด 3 ปีสำหรับคนที่มีวุฒิปริญญาโทตรงตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ไม่ใช่วุฒิปริญญาโททุกสาขานะจะต้องตรงตาม คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งด้วย ในการดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองนักบริหารงานระดับ7และผู้อำนวยการกองนักบริหารงานระดับต้นหรือดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าหัวหน้าส่วน นักบริหารงานระดับ7ของผู้อำนวยการกอง นักบริหารงานระดับต้นโดยต้องมีระยะเวลา รวมกันไม่น้อยกว่า2ปี หรือดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าหัวหน้าส่วน นักบริหารงานระดับ6และหัวหน้ากองนักบริหารงานระดับ6และผู้อำนวยการกองนักบริหารงานระดับต้นโดยต้องมีระยะเวลารวมกันไม่น้อยกว่า4ปีกำหนด4ปีลดเป็น3ปีสำหรับคนที่มีวุฒิการศึกษาปริญญาโทแล้วก็นำเอาหลักเกณฑ์ ในการ ลดระยะเวลาเนี่ยมา ดำเนินการ อันนี้คือผู้ที่จะไปต่อใน ประเภทตำแหน่ง นักบริหารงานสวัสดิการ สังคม ซึ่ง ในวันนี้พี่วุฒิและเพื่อนหยิบยกเอาประเด็นนี้มาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟังว่าท่านที่อยู่ในสายงาน สวัสดิการสังคมเนี่ย ถ้าท่านที่มีคุณสมบัติ ตามประกาศเนี้ยท่านก็เตรียมตัวที่จะไปต่อ หรือสอบคัดเลือกหรือคัดเลือก ในโอกาสที่กำลังจะมาถึงนี้ โดยเฉพาะผู้ที่ครองตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย ที่มีระยะเวลาในการครองตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย จะครบ2ปีในเดือนกรกฎาคมนี้ ต้องแสดงความยินดีกับท่านแล้วก็ ท่านจะได้วางแผนเตรียมตัวที่จะไปต่อใน ตำแหน่งที่สูงขึ้น ส่วนมาตรฐานกำหนดตำแหน่งเนี่ยนักบริหารงานสวัสดิการสังคม สายงานนี้ก็จะครอบคลุมตำแหน่งที่ ปฏิบัติงานด้านสวัสดิการสังคมซึ่งมีลักษณะงานที่เกี่ยวกับการสังคมสงเคราะห์การส่งเสริมสวัสดิภาพเด็กและเยาวชนการพัฒนาชุมชนการจัดระเบียบชุมชนหนาแน่นชุมชนแออัดการส่งเสริมกีฬา การจัดให้มีและสนับสนุนกิจกรรมศูนย์เยาวชนการส่งเสริมการประเพณีท้องถิ่น กิจกรรมทางศาสนางานห้องสมุดงานให้คำปรึกษาแนะนำและตรวจสอบเกี่ยวกับสวัสดิการสังคม และก็ปฏิบัติหน้าที่อื่นที่เกี่ยวข้อง ซึ่งใน ลักษณะงานเนี่ยก็จะปฏิบัติงานในฐานะหัวหน้าหน่วยงานในระดับกองในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดเล็ก ไม่ว่าเป็นในฐานะหัวหน้าฝ่ายที่มีลักษณะงานที่เกี่ยวกับงานวางแผน งานบริหารการจัดระบบงานอำนวยการสั่งราชการมอบหมายกำกับแนะนำตรวจสอบประเมินผลงาน ตัดสินใจแก้ปัญหาในงานของหน่วยงานที่รับผิดชอบ ซึ่งมีลักษณะหน้าที่ความรับผิดชอบและคุณภาพงานสูง และปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย โดยมีลักษณะงานอยู่4ด้าน 1ก็คือในลักษณะงานด้านแผนงาน 2ในด้านการบริหาร 3ในด้านการบริหารงานทรัพยากรบุคคล 4ในด้านการบริหารทรัพยากรและก็งบประมาณ ซึ่งใน การที่ท่านจะมาทำความเข้าใจใน มาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ของนักบริหารงานสวัสดิการสังคมเนี่ย ในการเตรียมตัวที่จะนำเสนอ วิสัยทัศน์ในการพัฒนางานท่านจะต้องสอดคล้องกับมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับพี่วุฒิและเพื่อนก็จะนำเอารายละเอียดในเรื่องของ การนำเสนอวิสัยทัศน์ให้สอดคล้องกับมาตรฐานกำหนดตำแหน่งว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรแล้วก็ในมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนั้นกำหนดคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง นะครับกำหนด ความรู้ที่ต้องการ กำหนดในเรื่องของสมรรถนะ ที่เป็นสมรรถนะ ที่จำเป็นสำหรับการปฏิบัติงาน ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะหลัก สมรรถนะประจำผู้บริหารสมรรถนะประจำสายงาน ในรายละเอียดต่างๆท่านสามารถที่จะติดตามได้ใน ช่องนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อบอกต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังเตรียมตัวสอบ นักบริหารงานสวัสดิการสังคม ที่กำลังจะ มาถึงในเร็วๆนี้ คลิปนี้ เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ